อ่าเขาบอกว่าไปไปถ้าไปดูสวนทุเรียนสวยมาดูที่นี่
ครับใจหายหมดเลยนะ
ใจหายเลยมัน
<laughs>
เยอะเลยนะตอนแรกเยอะเลย
ตอนแรกเยอะเลยเหรอ
เนี่ย
โอ้นี่
เนี่ย
เนาะ
เยอะเลย
แต่เนี้ยมันได้ยอดใหม่มาแล้วสบายแล้ว
เอาใหม่แล้วมองมาใหม่แล้วเอามาใหม่แล้วแล้วต้องคอยต้องคอยดู
ดีนะพี่ ดูแลทัน
แล้วแกฉีดแมกม่าไปใช่ไหม
ใช่ ต้องคอยดูต้องคอยดูโอ้ใบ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 ห่อใบมันห่อเข้ามาเลย
เป็นยังไงฮะยอด ครับ
เล็กๆเนี่ยห่อห่อห่อเข้ามาเลย
ใบห่อนี่คือเพลี้ยไฟเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ไฟไฟเพื่อไฟลงเลยเพื่อไฟเนี่ยมันตอนก่อนจะฉีดมันมันมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ
ครับ เหลือแต่ก้านใช่ไหมฮะ
เนี่ย ใช่ใช่ใช่
ฉีดเป็นแบบนี้เหรอ
พอเริ่มเนี่ยเรารอใบใหม่แตกมาแล้วทีนี้
โอ้ครับ
รอแล้วเนี่ย
มียอดใหม่ก็เป็นฝักดาบแล้วนะ
ก็ยังดีถือถือว่าทันไม่ทันก็เรียบเลย
ครับ
อ๋อเมื่อก่อนมีอาการเป็นก้านธูป
โอ้ใช่
ใช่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 
นิด
คือถ้าไม่เอาแมกมามาผสมยาฆ่าแมลงแสดงว่ามัน
มีการ
กิ่งอาจจะเป็นก้านธูปแห้งตาย
อ่าอาจจะการถูกใช่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ถ้าไม่มีแมกมามาผสม
ครับผม
มาฉีด ต้นทุเรียน
ครับ
ก็คงไม่ไม่เห็นสภาพนี้หรอกครับ
ครับ
มันมันจะ
เป็นยังไงครับ
ใบมันจะ แห้งกรอบ
ใบแห้งครับ
ๆเพราะว่าเพลี้ยลง
เพลี้ยมันลงลงแล้วมันมันยาเฉยๆเอาไม่อยู่
อ๋อฉีดยาเปล่าๆ
ไม่ผสมนะยาเปล่าๆไม่อยู่ครับอยู่บางบางบางส่วนบางบางบางกิ่งบางก้านไม่ไม่ทั้งไม่ทั่วไม่ทั่วต้น
ทั้งทั้งที่เราฉีดจนทั่วต้นเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ พอพอได้ตัวนี้มามันเหมือนแบบ ได้ทั้งต้น ผสมได้หมดได้หมดทั้งใบทั้งต้นเท่าที่เห็นอย่างที่เห็นเราที่เห็นเนี่ยครับเนี่ยสวยอย่างที่สวยทุกต้นปีแรกต้นต้นปลูกน่ะ
กลัวจะไม่รอดใช่ไหมฮะสองปีแรก
โอ้โหดูครับเป็นก้านธูปเป็นอะไรเป็นโอ้โหมันพอมาปีสามปีสามปีปีสามกว่าๆมาเนี่ยเริ่มแล้วเราก็ดูโอเคพัฒนาขึ้นนี่ใหญ่ขึ้นเยอะครับ
ครับ เริ่มฟื้นแล้ว โอ้ครับ
ซึ่งตอนนี้
เนี่ยสวยมองไป
ซึ่งตอนนี้ก็ได้แมกม่า
ครับ
ช่วย
อ่ะ
ถือว่าช่วยได้เยอะไหมพี่แมกม่า
ก็ลอง ก็ก็โอเคนะเนี่ยดูเห็นชัดเลยเนี่ยผมผมฉีดไปเมื่อเร็วๆเนี่ย
ครับ
สองสามวันนี่มั้งเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นหนัก เป็นหนักก่อนจะตอนก่อนจะวิ่งหายาเนี่ยมามามาผสมฉีดเนี่ยเนี่ยก็เป็นหนัก
อืม ครับ
เนี่ยทันทัน
ต้นนี้ที่ที่ว่าเป็นหนังนี่อาการ เป็นยังไงฮะยอด
โอ้ใบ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 ห่อใบมันห่อเข้ามาเลย
ครับ
เล็กๆเนี่ยห่อห่อห่อเข้ามาเลย
ใบห่อนี่คือเพลี้ยไฟเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ไฟไฟเพื่อไฟลงเลยเพื่อไฟ
ครับ ห่อไปแล้วก็มันก็จะไหม้ลามตามมา
ไฟห่อ อ่าไม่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 มาแล้วก็ทิ้งเนี่ยเนี่ยทิ้งเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยทิ้ง
อ๋อไหม้ โอ้นี่ใบเก่า
เนี่ยทิ้งเนี่ยห่ออย่างนี้แล้วก็ทิ้ง้เลยเนี่ยเนี่ย
โอ ครับ
อ่าเนี่ยออกมาอย่างนี้เลยเนี่ย
ตอนนี้คือฉีดไปก็คือ
โอเคแล้วดีแล้วเนี่ยได้ใหม่มาแล้ว
ได้ยอดใหม่มาโอ้
ได้ใหม่มาแล้วเนี่ย
ครับสวยเลย
เนี่ยกรอบร่วงเลย
อ๋อเมื่อก่อนเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่
แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นก้านธูปใช่ไหม
ทีนี้ต้องคอยดู ใช่ใช่ยังยัง
แค่เพลี้ยลงอย่างเดียว
ครับโอ้ปีสองปีตอนแรกแรงว่าไม่ไหวเว้ยมันจะอยู่กับเราไหมมันจะได้ให้เรากินไหมอะไรเงี้ยหลังจากที่ผสมแมกมาผสมฮอร์โมนผสมยาฆ่าแมลงอะไรรวมกันในถัง
ครับ ครับ
ฉีดแล้วก็ มันมันก็ทำให้ ยาฮอร์โมนยาฆ่าแมลง ที่ที่เราผสมในถังเดียวกันอ่ะมันมันกระจาย ทั่วต้น กระจายกระจาย ทุกทุกทุก สิ่งทุกก้านเข้าทุกต้นทุกซอกทุกมุมของใบเลย ครับ มันกระจายกระจาย ปุ๋ยกระจายฮอร์โมนเรา
จะใช้ปุ๋ยได้ดี
ครับ
เอาแมกม่ากับลาวาผสมยาฆ่าแมลงแล้ว ทำให้ยอดออกดีไหมครับ
ครับยอดก็เลื้อยไหลดีครับ เท่าที่เห็นเนี่ยยอดก็ เลื้อยไหลเนี่ยเนี่ยก่อนเนี่ยเนี่ยอาการหนึ่งที่ที่เป็น อาการที่ที่ก่อนจะฉีด
ก่อนจะฉีดเป็นแบบนี้เหรอ
เนี่ยถ้าถ้าเสีย เริ่มเริ่มดีแล้วนี่ครับ นี่คือเสียแล้วเนี่ย
นี่นะก่อนจะฉีดเป็นแบบนี้
ครับก่อนฉีดเป็นแบบนี้เลย
นี่คือเพลี้ยกิน
ก่อนเนี่ยอ่าแกกิน ก็ก็เริ่มมาแล้วทีนี้พอฉีดแล้วก็มา
แต่ก่อนนี้เป็นแบบนี้เยอะไหมฮะ
เยอะครับเยอะ
เป็นทุกต้นเลย
แทบทุกต้นเลยครับ
แทบทุกต้น
มันก็ต้องรีบเร่งเลย บางครั้งก็เวลาด้วยบางทีเราเรา อย่าเดี๋ยว
ครับ
ฉีดฉีดยาพวกนี้อย่าเดี๋ยว
รอไม่ได้เลย
รอไม่ได้
ครับ
เห็นแล้ว เฮ้ยวันนี้เหนื่อยไหมเอาเห็นแล้วต้องเอาเลยฉีดเลย
ครับ
ครับก็ฉีดเย็นๆ ฉีดเย็นๆเนี่ยอย่างนี้ไม่ไหวแล้วแดดนี้ไม่ไหวแล้ว
ถ้าฉีดยาเพลี้ยไม่มีแมกม่ามันจะช่วยได้ไหมฮะ
ฉีดเย็นๆ ฉีดยาเพลี้ยไม่มีแม่มากฉีดยาเพลี้ยอย่างเดียวมันมันก็ได้ครับแต่มันก็เราทำให้สูญเสียยาที่เราฉีดไปมากกว่าปริมาณยามันอาจจะใช้มากกว่า
ฉีดยาเพลี้ยอย่างเดียวไม่มีแมกม่า เพราะอะไรฮะทำไม
เพราะว่าตัวตัวตัวแมกมามันมันมันไปผสมกับยาที่เราฉีดมันทำช่วยกระจายยาให้ ช่วยเพิ่มเพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพของยา
แมกม่า อืม
ให้ให้ ให้กระจาย ทั่วต้นนะให้ให้ให้ประสิทธิภาพของยาดีขึ้นเพิ่มขึ้นอ่าเขาบอกว่าไปไปถ้าไปดูสวนทุเรียนสวยมาดูที่นี่
ครับ